เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี เอฟ ซี ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ซื้อขายกันไปก็มากมี ปฏิเสธกันไปก็มากล้น ต้องบอกว่า ก็เป็นเรื่องปกติของการซื้อขายเนาะบางเหรียญถามว่าเป็นเหรียญที่ครูโด่งอยากได้ไหมอยากได้ แต่พอฟังราคาแล้ว อือหือ น้ำตาจะไหลอะครับ คือสูงมาก แล้วก็สูงเกินความจำเป็นโอ้โหเยอะด้วย ก็เลยปฏิเสธไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทำความเข้าใจ ก่อนที่จะครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ครูโด่งใช้คำว่าปรับราคารับซื้อให้สูงขึ้นนะครับ ครูโด่งขออนุญาตนิดหนึ่ง คือมีเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายคนหลายท่านส่งเหรียญแบบนี้มาให้ครูโด่งประเมินนะดูนะ อันนี้เป็นเหรียญพระเศียรตรงปกติใช่ไหม แต่ครูโด่งประกาศรับซื้อเหรียญพระเศียรกลับพระเศียร สลับหรือพระเศียรเอียงพระเศียรขวาง รู้ไหมเพื่อนๆพี่ๆน้องส่งเหรียญเป็นวิดีโอแบบไหนคือหลายเจ้ามาก จับเหรียญแบบนี้นะ ไม่ได้จับเหรียญแบบนี้นะ จับเหรียญเอียงๆแบบเนี้ย นึกออกไหมเสร็จแล้วก็หมุนมาให้ดู แล้วก็บอกว่าเป็นเหรียญพระเศียรเอียง นึกออกไหมครับ คือจับเหรียญเอียง แล้วก็ส่งมาให้ครูโด่ง พิจารณา ครูโด่งเห็นก็ เราก็พูดไม่ออกเนาะ แต่ก็บอกเขาบอกว่าเหรียญแบบนี้ไม่ใช่เหรียญพระเศียรเอียงโดยธรรมชาตินะครับ ก็ปฏิเสธไป ก็ให้เพื่อนๆพี่น้องทำความเข้าใจนะครับ ก็จับเหรียญก็จับเหรียญให้มันตรงๆ หรือว่าจะใช้แม่เหล็ก หรือว่าจะใช้ตะเกียบคีบ หรือว่าจะใช้ ที่เหน็บผมสีดำก็ได้นะ แต่ว่าจับเหรียญเอียงๆแบบนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยดูนะ ดูนิ้วชี้ของครูโด่งแล้วก็ดูนี่นะ เห็นไหม มองเหมือนตรงนะ แต่พอหมุนดูจุดศูนย์กลาง มันไม่ได้อยู่จุดศูนย์กลาง มันเป็นแบบเนี้ย เห็นป่ะ เห็นไหม นี่ครับผม แบบนี้ครูโด่งเห็น มาหลายเจ้ามากเลยบางทีก็เป็นเหรียญห้าบาทก็มีดูนะครับเนี่ยจุดศูนย์กลางมันอยู่ตรงเนี้ย แล้วดูนะ แล้วพอหมุนมามันเป็นเพชรเศียรเอียงแบบเนี้ย คือเราก็ปฏิเสธไปเนาะก็ทำความเข้าใจกันนะครับจับเหรียญก็จับตรงๆแล้วก็หมุนดูเข้ามานะโอเค สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับอย่างที่ครูโด่งบอกนะครับ เหรียญที่ครูโด่งตามหาก็เป็นเหรียญห้าบาทโดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ที่เป็นแบบบาง นะครับเนี่ยเป็นเหรียญบางนะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีเหรียญแบบนี้ออกมาเยอะนะครับแต่หลายคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสม อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับตอนนี้มีเหรียญแบบนี้ออกมาเยอะมากนี่ครับผมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะ เหรียญที่ครูโด่งตามหาจากสมัยก่อนนะครับครูโด่งรับซื้ออยู่ที่ สามพัน บาท ตอนนี้ถ้าเกิดเป็นเหรียญสวยๆใหม่ๆแล้วก็เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นี่สูงถึง ห้าพัน บาทนะครับปรับราคารับซื้อให้สูงขึ้น เหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งดูให้ดีนะครับ ช้าๆนะนี่คือเหรียญพระเศียรขวาง พระเศียรขวางนะครับ เนี่ยอันนี้ครูโด่งก็ซื้อมาหลากหลายร้อยเช่นเดียวกันเป็นเหรียญผ่านการใช้ จะใช้คำว่าค่อนข้างเยอะก็ได้เนี่ยเนี่ยมีสนงสนิมลงสนิมเหรียญเต็มหมดเลยเนี่ยแบบเนี้ย พระเศียรขวางแต่ที่ตามหาอยู่ใครมีเหรียญพระเศียรตรง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เป็นพระเศียรตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้และไม่บุบไม่ช้ำมาก สามพัน เนี่ยได้ แต่ถ้าเกิดโอ้โหยังบุบยังช้ำแต่เป็นพระเศียรตรงก็หลักพันอยู่ หนึ่งพัน บาท สองพัน บาทได้แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ออกน้ำทอง และเป็นพระเศียรตรงปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ หรือเป็นพศอื่นก็ได้ครูโด่งรับซื้อนะครับสูงสุดถึง ห้าพัน บาทลองลองดูนะครับคลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ อ้อ อย่างที่บอกนะครับตอนนี้โอ้ยอะไรวุ่นวายมหาศาลหมดอย่าไปเครียดตามสถานการณ์นะครับมีสติอยู่กับตัวมุ่งมั่นอยู่กับตัว ไม่มีใครช่วยเหลือตัวเราได้ดีเท่ากับเราช่วยเหลือตัวเองสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.